I N S E T INSET ครับ ลักษณะธุรกิจ ผู้ให้บริการก่อสร้างศูนย์ข้อมูล Data Center อืม ระบบเทคโนสารสนเทศครับ ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายโทรคมนาคมนะครับ ในอุตสาหกรรมแล้วก็กลุ่มโทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างเลยนะครับ มันมีซ่อมบำรุงและบริการด้วยนะครับ ชื่อบริษัท Infaset จำกัดมหาชนครับ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ เข้าตลาดปี สองพันสิบเก้า เป็นหุ้น ไอ พี โอ นี่ยังไม่เคยปรับฐานเลยนะครับ ลงไปปรับฐานน่าจะเป็น Circuit Breaker ครับ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ก็ถือว่าลงไม่เยอะนะ เพราะว่าก่อนที่ลงปรับฐานก็อยู่แนวแนวแค่ สาม บาทเองนะครับ นะครับ ปรับเป็น Day เห็นการขึ้นไหมครับ เปิดแก็บด้วย อ่ะ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าประมาณสองบาทหกสิบอะขึ้นแล้ว แต่เส้นสองร้อยวันเนี่ยบอกต่ำกว่า บอกประมาณ สองสี่ห้าถึงสองห้า ครับ ห่างกันสิบตังค์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมไม่ดูตรงนี้ครับ ว่าเส้นสองร้อยวันมันมีความพิเศษตรงไหนก็คือเนี่ยถ้ามันผ่านได้เห็นมันเปิดแกลบโดดไหม คือแรงซื้อมันมาจากไหน ถ้าเกิดเขาไม่ได้ดูเส้นสองร้อยวันถูกไหม แต่ตอนเนี้ยเส้นสองร้อยวันเนี่ยบอกว่าจุดเข้าสะสมที่ดีเนี่ยประมาณสองบาทหก สองบาทเจ็ดนะ ตอนนี้ราคาสูงสุดมันอยู่สี่บาทหกสิบ จะเข้าอีกเหรอ กี่เปอร์เซ็นต์ละ กี่เปอร์เซ็นต์จากบาทเก้าสิบเก้าสตางค์เนาะ แนวรับอยู่ที่สามบาทเก้าสิบหกสตางค์ ราคาปัจจุบันอยู่สี่บาทสิบสี่สตางค์ ดูไม่ดีเลยนะครับ ดูไม่ดี
แล้วมันดีใช่ไหม
แล้วมีแนวรับอีกอันหนึ่งก็คือสามบาทแปดสิบสองสตางค์นะครับ
เปลี่ยนเรื่องราคา
เอาแนวรับใกล้สุดนะ สี่บาทหกตังค์เนี่ยถ้าหลุดเนี่ยก็ลงละ ลงย่อละนะครับ แนวต้านแรกอยู่สี่บาทยี่สิบสองสตางค์
ไม่
และ
ไม่ให้ส่ง
สี่บาทสี่สิบสี่สตางค์
อย่างเงี้ย
เอาตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องถามบัญชี
หุ้นขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะนะครับ แนวรับ แผน INSET ครับ
เนี่ยส้มสแกน
สรุปแผน INSET ครับ แนวรับ สี่บาทหกตังค์แนวรับ สามบาทเก้าสิบหกสตางค์และ สามบาทแปดสิบสองสตางค์ถ้าฐานนี้หลุดคือลงแรงแล้วครับ แต่ถ้าปรับตัวเป็นขาลงจริงก็จะหลุด สามบาทห้าสิบ นะครับ
ส่งบัญชี
แนวต้าน สี่บาทยี่สิบสองตังค์สี่บาทสี่สิบสี่สตางค์ผ่านได้เจอกัน
เขาเรียกเป็นใบเสร็จส่งไป
สี่บาทหกสิบ ครับ แต่มาอาการนี้แหละจะยากหน่อยครับ
เขาเรียกใบเสร็จ
ต้องอาศัยบรรยากาศตลาดแบบสวยๆเลยนะนะครับ
อันนี้ใบเสร็จส่งบัญชี อันนี้เป็นใบเสร็จ
INSET เป็นขาลงหรือยังครับดูตรงนี้
ชื่อ มีชื่อ ว่า อันนี้
จะดูว่า
ใบเสร็จเหมือนที่อยู่ในถุงอะ
INSET เนี่ย
ถุงแยก
เป็นขาลงหรือยังครับ
เป็นใบเสร็จที่เป็น
ดูโดยเส้น ยี่สิบ วันครับ
ลงพื้นที่
ต้องหลุด
พวกค่าอาหารค่าห้องพัก
สี่บาทสิบอะ ถึงจะมองเป็นเทรนย่อครับ แต่ถ้าเป็นเลนลงจริงเนี่ยจะหลุด สามบาทห้าสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้การอ่านโดยเส้น
มันจะมี
ยี่สิบวันและเส้น
ช่วงเข้าใบเสร็จของ
สองร้อย วันนะ อ่านเทรนอ่านเทรนนะครับ
ค่ารถ
แต่ถ้า
ปาเจโร่มันจะมีฉบับหนึ่งแล้วก็
อ่านเทรนโดย
ค่าโทรศัพท์
เส้นเทรนขาขึ้นฝั่ง low
นานๆทีถึงจะมีแบบนี้ตอนที่ลงพื้นที่ ส่วนหักหน้าที่จ่าย นี่คืออะไร
นี่ครับ ถ้าเทรนลงจริงๆเนี่ย
ใบ
มันจะหลุดประมาณหลุดหลุดสี่บาทผมว่าน่ากลัวแล้ว
ไม่ใช่ใบเสร็จมันไม่มีคำว่าใบเสร็จ
นะหลุดสี่บาทผมว่าน่ากลัวแล้ว
บัญชีของนอกระบบที่เราออก
เห็นไหม เนี่ย นะครับ เส้นเทรนขาขึ้นฝั่ง low บอกไว้แบบนั้นนะครับคือถ้าหลุดสี่บาทเนี่ยอาการไม่ค่อยดีละเจอสามบาทเจ็ดนี่กระโดดหนีได้ละนะครับ
ได้ เลือกดูรับชมได้ออกในนามบริษัท
แผน INSET ประมาณนี้ครับ คนทุนสูงปรับพอร์ตด่วนเลยนะครับ
มันจะมีหักหน้าที่จ่ายด้วยมั้ง
เนี่ยโห หลุด สามจุดเก้าหก เนี่ยก็ไม่ดีละ เพราะเขาเคยเป็นแนวต้านแล้วกลายเป็นแนวรับนะครับ เสียวเลยนะ เสียวเลยตรงนี้นะครับ
ค่าขนส่ง
คำนวณจาก บาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ถึง สี่บาทหกสิบ เอา สี่บาทหกสิบ ลบ หนึ่งจุดเก้าเก้า ได้เท่าไหร่คูณร้อยครับ แล้วก็หาร หนึ่งจุดเก้าเก้า จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ว่าหุ้นตัวนั้นๆขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ INSET ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
แก้วสามร้อยใบ
จบแผน INSET ครับ